เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งจากบ้านไพรบึง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ อพยพมาตั้งถิ่นฐานบริเวณที่ตั้งหมู่บ้านไพบูลย์ในปัจจุบัน โดยขึ้นกับบ้านดอนโมก ตำบลขี้เหล็ก อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี แต่เรียกเป็นคุ้มบ้านว่าบ้านจาก เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเคยมีต้นจากขึ้นตามแหล่งน้ำเป็นจำนวนมาก ต่อมาเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด มีบ้านเรือนเพิ่มมากขึ้น ประกอบกับเป็นหมู่บ้านห่างไกล เพื่อให้การปกครองและการพัฒนาพื้นที่เป็นไปด้วยความเหมาะสม กรมการอำเภอน้ำยืนจึงได้รายงานจังหวัดอุบลราชธานีขอตั้งหมู่บ้านขึ้นใหม่ว่า บ้านไพบูลย์ตามลักษณะภูมิประเทศของหมู่บ้าน รวมทั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลของหมู่บ้าน โดยขึ้นกับตำบลไพบูลย์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้มีการแบ่งเขตการปกครองโดยแบ่งตำบลตาเกาตำบลขี้เหล็กตำบลไพบูลย์และตำบลโคกสะอาด ตั้งเป็นกิ่งอำเภอน้ำขุ่น บ้านไพบูลย์จึงขึ้นอยู่ในเขตการปกครองของกิ่งอำเภอน้ำขุ่น และได้ยกฐานะเป็นอำเภอน้ำขุ่น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา และนับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน บ้านไพบูลย์มีผู้ใหญ่บ้านดำรงตำแหน่ง รวม ห้า คนดังนี้ หนึ่ง นายสุข นาครินทร์ สอง นายสุวรรณ นาครินทร์ สาม นายวัชรินทร์ นาครินทร์ สี่ นายสุทัศน์ นาครินทร์ และ ห้า นายสวัสดิ์ไพรบึง เป็นผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบัน ลักษณะภูมิประเทศของพื้นที่บ้านไพบูลย์มีลักษณะเป็นที่ราบสลับที่ลุ่มลาดเอียงจากทิศใต้ไปทิศเหนือ มีอาณาเขตติดต่อกันดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับบ้านหนองโดน้อยหมู่ที่ สิบสอง ตำบลไพบูลย์ อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี ทิศใต้ติดต่อกับบ้านดอนเจริญหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลไพบูลย์ อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี ทิศตะวันออก ติดต่อกับบ้านทุ่งนางาม หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลขี้เหล็ก อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี ทิศตะวันตก ติดต่อกับบ้านหนองหัวช้าง หมู่ที่ หก ตำบลขนุน อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ ข้อมูลประชากร มีครัวเรือน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ครัวเรือน ประชากรชาย สองร้อยห้าสิบ คน ประชากรหญิง สองร้อยห้าสิบสาม คน รวม ห้าร้อยสาม คน ราษฎรส่วนมากประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยมีอาชีพเสริมในการทอผ้าเลี้ยงโคกระบือ มีรายได้เฉลี่ย ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบสี่ บาท ห้าสิบสาม สตางค์ต่อคนต่อปี รายได้เฉลี่ยครัวเรือน หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาท เก้าสิบสอง สตางค์ต่อครัวเรือนต่อปี ด้านการปกครอง แบ่งการปกครองหมู่บ้านเป็น เจ็ด คุ้ม และการบริหารจัดการหมู่บ้านโดยกลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน รวม เจ็ด คณะได้แก่ หนึ่ง คณะกรรมการด้านการอำนวยการ สอง ด้านการปกครอง และรักษาความสงบเรียบร้อย สาม ด้านแผนพัฒนา สี่ ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ ห้า ด้านสังคม สิ่งแวดล้อม และสาธารณสุข หก ด้านการศึกษา และ เจ็ด ด้านเด็กและเยาวชน บ้านไพบูลย์มีความโดดเด่นในด้านการสืบทอดศิลปวัฒนธรรม การทอผ้าไหมลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ การมีกลุ่มองค์กร กลุ่มอาชีพภายในหมู่บ้านที่เข้มแข็ง การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้เป็นวิถีชีวิต โดยมีผลการดำเนินงานที่สำคัญ และโดดเด่นตามเกณฑ์หมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองโดยสรุปดังนี้ ด้านสังคม ประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งน้ำน้ำดื่ม น้ำใช้ น้ำเพื่อการเกษตร และประกอบสัมมาชีพทุกครัวเรือน มีการจัดให้มีบริการสาธารณะในหมู่บ้าน เช่น ศาลาประชาคมหมู่บ้าน ธนาคารข้าว ธนาคารขยะ ลานกีฬา มีการฝึกอบรมอาชีพหรือพัฒนาทักษะ กิจกรรมเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุ และพัฒนาส่งเสริมบทบาทสตรี ด้านเศรษฐกิจ ได้น้อมนำแนวทางตามพระราชดำริ เรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เป็นแนวทางในการทำการเกษตร ลดการใช้ปุ๋ยและสารเคมีรวมทั้งได้น้อมนำศาสตร์พระราชาประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยในพื้นที่มีแหล่งกระจายสินค้า หรือแหล่งรับซื้อสินค้า หรือผลิตผลทางการเกษตร ด้านสิ่งแวดล้อม ได้ขอความร่วมมือราษฎรในหมู่บ้านงดเผาป่าและตอซังข้าว ให้ใช้วิธีไถกลบเพื่อปลูกมันสำปะหลังและข้าวโพดหลังนา จัดให้มีกิจกรรมขุดลอกและกำจัดวัชพืชในแหล่งน้ำสาธารณะของหมู่บ้าน รวมทั้งการปลูกต้นไม้ในวันสำคัญบนพื้นที่สาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน รณรงค์ให้ทุกหลังคาเรือนจัดให้มีถังขยะเปียกลดโลกร้อนตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย และจัดให้มีกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาด พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ของหมู่บ้านในวันสำคัญของชาติ ด้านสันติภาพและสถาบัน ได้จัดให้มีการป้องกันอาชญากรรม โดยจัดให้มีชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ทำการตรวจตระเวนในพื้นที่ล่อแหลมหรือพื้นที่เสี่ยง และบูรณาการร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ เพื่อรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน การป้องกันยาเสพติด มีการจัดตั้งกลุ่มเยาวชนบ้านไพบูลย์เพื่อให้เยาวชนได้รวมกลุ่มกัน เพื่อทำกิจกรรมสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ต่อชุมชน ส่งเสริมเด็กและเยาวชนให้มีบทบาทในการร่วมวางแผน ร่วมกิจกรรมพัฒนาหมู่บ้าน ทำให้ไม่มีผู้ติดยาเสพติดในหมู่บ้าน และไม่มีผู้ได้รับการบำบัดรักษา การสร้างความปรองดองสมานฉันท์ ส่งเสริมให้คนในหมู่บ้านอยู่ร่วมกันภายใต้ความหลากหลายทางวัฒนธรรม มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การจัดกิจกรรมในหมู่บ้านหรือชุมชนให้ทุกคนได้ร่วมเสนอความคิดเห็นจนได้ข้อสรุปร่วมกัน ด้านหุ้นส่วนและการพัฒนาบ้านไพบูลย์มีภาคีเครือข่ายทั้งในและนอกพื้นที่ทั้งภาครัฐ ภาควิชาการ ภาคผู้นำศาสนา ภาคประชาชน และภาคสื่อมวลชน ได้มีการจัดกิจกรรมร่วมกัน เช่น การจัดกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรม นำสู่ทาน ศีลและการสงเคราะห์ นำสิ่งของไปช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุและผู้พิการอย่างต่อเนื่อง และการพัฒนาทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้น มาจากความร่วมมือของพี่น้องประชาชนบ้านไพบูลย์จนเกิดความอยู่เย็นเป็นสุข เป็นหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง เป็นหมู่บ้านเข้มแข็งอย่างยั่งยืนต่อไป